ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิเอาลาวพัฒนาครับมาฝากพี่น้องครับ เป็นลาวพัฒนาครับ คลิปนี้เป็นลาวพัฒนางวดที่แล้วครับ 07 เข้าบนครับ 20 เข้าล่างครับ และผลงานสุดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัดให้6ชุด 05 06 07 25 26 27 ตัดให้เน้นครับ เน้นที่ 07 27 04 กลับมาที่ 07 บนครับ 07 บนงวดวันที่ 20 ครับ หลังจากเพิ่มเปลี่ยนตัวนี้เป็นบวก 6 ครับ ได้เด่น 4 5 6 7 8 เพิ่มเป็น5ตัวครับ ที่จับคู่ได้ทั้งหมดก็สิได้10ตัวครับ10ชุดในแต่ละงวดแต่งวดต่อไปนี่มันสิได้ตัวใดก็มาทำเมืองกันครับกระเด็นชุดนี้ก็ยังใส่ได้ครับ เด่น2ตัวชุดนี้ถือว่าใส่ได้เลยยังบ่พลาดบ่บนกับล่างครับเดี๋ยวงวดวันที่ 23 นี่มันสิได้ตัวใดครับก็มาเมืองกันครับก่อนเข้าไปเมืองสูตรครับก็ขอฝากคำเตือนจังหน่อยครับคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นสูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากจะออกตัวไหนครับให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับสนับรับชมครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์สำหรับผู้เข้ามาใหม่ครับติดตามไว้ครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนถ้ามักถ้าชอบก็จัดครับบ่มักก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ครับอันนี้ก็สูตรเบิ่งสูตรกันเลยครับ สูตรก็บ่มีอย่างหลายครับเป็นสูตรง่ายๆ คือเอาหลักแสนนี่ครับ ดึงหลักแสนลงมาเลยครับ4 ตัวนี้บวก2ครับ2คงที่ตลอดครับ4บวก2ได้6ครับ6ตัวนี้บวก2เป็น8ครับ นี่ครับ เด่นชุดแรกได้6กับ8ครับ และเด่นชุดที่2ที่จะมาจับคู่กันครับ ก็ ใช้หลักแสนเหมือนเดิมครับ แต่บวก6ครับ บวก6คงที่ครับ4บวก6ได้0ครับ0 1 2 3 4ครับ จะจับคู่เลยครับ ก็จะได้60 61 62 63 64 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4ครับ ได้10ชุดครับ แต่พี่น้องมีกำลังทรัพย์พี่น้องก็ซื้อ ทั้ง10ชุดนี้ก็ได้ครับ บัดนี้เมื่อเมืองสูตรที่เอามาตัดครับ สูตรที่จะเอามาตัด มันได้ตัวไหนมั่งครับ สูตรแรกครับ สูตรแรกคือที่มาตัดครับ คือสูตรหลักแสนบวกหลักพัน 4 บวก 2 ได้ 6 7 8 9 นี่ครับ สูตรนี้มันตัดบ่ได้ครับ มันได้หมด มีถึง 6 มีถึง 8 ตัดบ่ได้ครับ สูตรที่สองครับ คือหลักหน่วยครับ หน่วยคือ 7 ครับ บวก 1 บวก 1 คงที่ครับ ก็ได้ 8 9 0 1 สูตรนี้ตัดได้ครับ มี 8 ครับ 9 ไม่มีครับ มี 0 กับ 1 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้ครับ 2 บวกหน่วย หมื่นบวกหน่วย หมื่นคือ 2 ครับ บวกหน่วยคือ 7 ก็จะได้ 9 0 1 มันก็ชนกันครับ ชนเก้าที่901นี่ครับ มันส้นกัน ถ้ามาส้นชุดนี้ มันก็สิส้นที่0กับ1ครับ 0กับ1แต่สูตรนี้หลักพันบวกหลักร้อยคือ2บวก0เท่ากับ2 3 4 2 3 4มันก็ชนที่2 3 4มันตัดไม่ได้ครับ ชุดนี้ก็ชนที่0กับ1 0กับ1ก็มีนี่60 61 80 81ถ้าตัวนี้มาตัดก็จะได้2 3 4ก็ได้ตัวเดิมครับจะมีอีกสูตรนี้สูตรหนึ่งใช้หลักพันครับ หลักพันบวกหลักพันแล้วก็บวกหน่วยบน2บวก2ได้4ครับ4บวก7ได้11ครับเอา1 1 2 3ครับ1 2 3ก็จะเน้นอยู่ตรงนี้ครับ1 2 ลองมาเบิ่งสูตรนี้ครับ 0 บวก หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วย ก็จะได้ 7 8 9 ก็จะชนกันอยู่ที่ 8 ครับ 8 ในสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งครับ หลักแสน แสนบวกตัวมันเอง 4 บวก 4 ได้ 8 9 0 ครับ ชนที่ 8 กับ 9 ครับ ชนที่ 8 กับ 9 ตัวนี้ชนที่ 2 กับ 3 จะมีอีกสูตรหนึ่งครับ แสนบวกหมื่น คือ 4 บวก 2 ก็จะได้ 6 7 8 ก็ชนที่ 8 ครับ สรุปแล้ว ให้เน้นไปที่ 82 83 เน้นบน ส่วนมากสูตรนี่มันสิเข้าบนนะครับ มันสิเข้าบน งวดที่แล้วก็เข้าบนครับ เน้นบน บนล่างก็เน้นบนหลายหลายจักหน่อยครับ กันล่าง ตัวรอง ตัวรองก็จะเป็น 60 61 80 81 นี่ตัวรอง ครับ ได้ตามนี้ครับ วันนี้มันสิชนที่ 8 หลายครับ 8 ชน 8 ตัวนี้ก็ชน 8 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 6 6 มีอยู่สุด 6 มีอยู่สองชุด คือในชุดแรก ชน 6 ก็ชุดนี้ชน 6 กับ 8 80 กับ 81 กัน ก็เน้นจักหน่อยนะครับ เน้นหน่อยก็ชุดสองชุดนี้จักหน่อย 80 งวดวันที่ 23/10/66 อ่ะ ก็ได้ตามนี้ครับ มักกะจัด บ่มักกะผ่านครับ เป็นเพียงแนวทาง แต่งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนตรงๆ ครับ 07 งวดนี้สิหมู่หรือจ่าก็ตามเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ